ผักชีล้อมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผักชีล้อม กลิ่นมัน กลิ่นเหมือนอะไรวะ อืม อืม ชีล้อม ชีล้อม ชีล้อมเนี่ย อู้น้ำก็แฉะ อยู่นานให้ไม่ได้หรอกเนี่ย เพราะต้องเข้าไป น้ำมันเยอะเนี่ย เดี๋ยวกลัวมีตัวทิกก็บอกก็ไม่รู้ในนี้ เยอะมาเนี่ย อ๋อ เนี่ยถ่าย แฉะเนี่ยใส่รองเท้าบูทเข้ามาเนี่ยทำเพื่อเธอนะเนี่ย ทำเพื่อเธอเนี่ย ทำเพื่อเธอเก็บเนี่ย เข้ามาเนี่ยมาถ่าย ทำเพื่อเธอ ผักชีล้อม เยอะแยะไปหมดเลยนะ ลองสัก ผักชีล้อมแล้วก็รู้สึกต้นกุนช่ายอยู่แถวๆเนี้ย ไม่รู้ยังอยู่ป่ะกุยช่ายอ๋อยังมีกุยช่ายอยู่ กุยช่ายนี่ กุยช่าย กุยช่ายยังมีอยู่เนี่ย ต้นชาย กุยช่ายบ้านเราเนี่ย ปลูกไว้ไม่ขึ้นเต็มไปหมดในสวนเนี่ย แต่ว่า น้องนะคะเอาไปปลูกบ้างแล้ว ต้นกุยช่ายนี่นะ เห็นไหม ชาย ชายชาย วันนี้ วันนี้เอาทำไปให้ที่ทำงานกิน กุยช่ายอ่ะ อุ๊ย อร่อย ทำน้ำจุ่มน้ำจิ้มเอง อือหือ เยอะเนี่ย ขึ้นเต็มสวนแล้วเนี่ย ทั่วปลูกต้องริมเนี้ย ขึ้นไปทั่วแล้วปลูกตรงนี้นะ ลามไปทั้งสวนเลย ลามไปทั้งสวนเลย ปลูกนิดเดียวแค่กำมือเดียว โหหญ้า เยอะน่าดูเลย เคยปลูกถั่วที่นี่ ปลูกไม่ได้แล้ว น้ำมันนี่ น้ำ ปลูก น้ำเยอะอะ ต้องซื้อดินมาโถม อืม ซื้อดินมาโถม อ๋อ ซื้อดินมาโถม ว้าว น้ำเยอะ โอ้ย นี่ ถั่วที่จะปลูกถั่ว ปลูกไม่ได้เพราะน้ำมันเยอะ เขาก็จะตัดทิ้งแล้ว ทำสวนครัว อือหือ ต้นอะไร ต้น อะไรนะ ต้น เอาไปตัวผู้ตัวเมีย โอ้ยมี มีอยู่อันเดียวเนี่ย ได้เนี่ย อะไร ต้นเอ็นยืด ได้ไปอันหนึ่งอ๋อนี่ เยอะมาก ต้นเอ็นยืดนี่ต้น ดอกสร้อยทอง ขึ้นเต็มไปหมด สร้อยทอง โอ้ย ต้นสร้อยทอง โอ้ยหนาวจังวันนี้ ก็ปลูกตะไคร้คงจะได้กินแล้วมั้งเนี่ยตะไคร้ ตะไคร้ ใบสะระแหน่ สะระแหน่ แล้วก็ต้นคาว ต้นคาว ต้นคาว ต้นใบอะไรคาวๆเนี่ย ต้นคาว นี่ กินไม่เป็นซะด้วยนะ คนก็บอกอร่อย แต่พี่กินไม่เป็นหรอก ต้นคาว โอเค